สวัสดีครับท่านผู้ฟังดูยัง Channel ที่เคารพ วันนี้ดูยัง Channel มีเรื่องเล่า อิทธิปาฏิหาริย์แห่งครูบาเกษม เขมโก ยอดอริยสงฆ์แห่งสุสานไตรลักษณ์มาเล่าให้ฟังครับ ซึ่งเรื่องราวนี้เขียนโดย ดำรงธรรม และขอขอบคุณท่านผู้เขียนมาณที่นี้ ด้วยครับ ครูบาเจ้าเกษม เขมโก หรือเจ้าเกษมณลำปาง เป็นพระคณาจารย์ผู้เคร่งครัดในธุดงควัตรปลีกวิเวกบำเพ็ญทุกข์ทรมานกายเป็นเอกในอุบายสั่งสอนให้รู้แยกจิตแยกกายจากภาวนาวิธีของท่านเอง เป็นพระเถราจารย์ปูชนียบุคคลที่มีผู้ให้ความเคารพศรัทธาเป็นจำนวนมาก เจ้าเกษมณลำปางประสูติเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2455 ตรงกับวันพุธเดือนยี่ปีชวด เป็นบุตรในเจ้าน้อยหนูณลำปาง ซึ่งภายหลังเปลี่ยนนามสกุลใหม่เป็นมณีอรุณ กับเจ้าแม่บัวจ้อนณลำปาง และเป็นราชปนัดดาในเจ้าบุญวาทวงมานิต เจ้าหลวงผู้ครองนครลำปางองค์สุดท้าย เราเรียนเริ่มต้นที่โรงเรียนบุญวงศ์อนุกูล จบประถม 5 ปีพุทธศักราช 2466 เมื่ออายุได้ 13 ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณร ซึ่งเป็นการบรรพชาอุทิศบุญหน้าศพหรือบวชหน้าไฟของเจ้าอาวาสวัดป่าดัว แล้วลาสิกขา แต่ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรอีกครั้ง เมื่ออายุ 15 ปี และจำวัดอยู่ที่วัดบุญยืน จังหวัดลำปาง ท่านได้ศึกษาด้านพระปริยัติธรรมในครั้งนี้จนสามารถสอบนักธรรมชั้นโทได้ในปีพุทธศักราช 2474 ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุในปีถัดมาเมื่อพุทธศักราช 2475 อันเป็นยุคเปลี่ยนการปกครองโดยมีพระธรรมจินดานายกเจ้าอาวาสวัดบุญวาทวิหารอดีตเจ้าคณะจังหวัดลำปางเป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายาว่าเขมโกแปลว่าผู้มีธรรมอันเกษม พระภิกษุเจ้าเกษมเขมโกได้ศึกษาภาษาบาลีที่สำนักวัดศรีล้อมต่อมาได้ย้ายมาศึกษาแผนกนักธรรมที่สำนักวัดเชียงราย เพียง 4 ปีท่านสามารถสอบได้นักธรรมชั้นเอกรู้ภาษาบาลีจนสามารถเขียนและแปลได้ รวมทั้งสามารถแปลเนื้อหากลับเป็นภาษาบาลีได้เป็นอย่างดีแต่ท่านไม่ยอมสอบอาวุธจนครูบาอาจารย์ทุกรูปต่างรู้และเข้าใจว่าพระภิกษุเจ้าเกษมเขมโกไม่ต้องการมีสมณศักดิ์สูงเรียนเพื่อจะนำเอาวิชาความรู้มาใช้ในการศึกษาค้นคว้าพระธรรมคำสอนของพระบรมศาสดาเท่านั้น นับเป็นการเริ่มสู่สมถะแล้วนับแต่ต้น เมื่อสำเร็จทางด้านปริยัติธรรมแล้ว เขมโกภิกษุท่านเสาะแสวงหาครูบาอาจารย์ที่มีความรู้และมีความเชี่ยวชาญในด้านวิปัสสนากรรมฐานอยู่เป็นนิจ จนกระทั่งท่านทราบข่าวว่ามีพระเกจิรูปหนึ่งมีชื่อเสียงในด้านวิปัสสนาคือครูบาแก่นสุมโน ท่านจึงฝากตัวเป็นศิษย์ ท่านได้ตามครูบาแก่นสุมโนออกท่องธุดงค์ไปแสวงหาความวิเวกและบำเพ็ญเพียรตามป่าลึก จนถึงช่วงเข้าพรรษาซึ่งพระภิกษุจำเป็นต้องยุติการท่องธุดงค์ชั่วคราว ท่านจึงแยกทางกับพระอาจารย์และกลับมาจำพรรษาที่วัดบุญยืนตามเดิม ครั้นออกพรรษาตามกำหนดก็ติดตามอาจารย์ออกธุดงค์บำเพ็ญภาวนาอีกครั้ง จนทั่วทางธุดงค์ดังพระป่าปฏิบัติสืบต่อกันมา แต่ดุจฟ้าบันดาลเมื่อเจ้าอธิการคำเหมยเจ้าอาวาสวัดบุญยืนมรณภาพลง ทางคณะสงฆ์ได้ประชุมกันเพื่อหาเจ้าอาวาสรูปใหม่ และต่างลงความเห็นพ้องต้องกันเห็นควรว่า พระภิกษุเกษมเขมโกมีคุณสมบัติเหมาะสมกับตำแหน่งเจ้าอาวาส เมื่อท่านได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบุญยืนก็ไม่ได้ยินดียินร้ายถือเป็นภารกิจทางศาสนา เพราะท่านเองต้องการให้พระศาสนานี้ดำรงอยู่จึงยอมรับตำแหน่ง แต่ก็เพียรตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสหลายครั้งเนื่องจากท่านอยากจะออกธุดงค์แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ สุดท้ายท่านจึงออกจากวัดบุญยืนไปที่ศาลาวังทานพร้อมเขียนข้อความลาออกจากการเป็นเจ้าอาวาสไว้ด้วยเป็นที่เรียบร้อย หลวงพ่อเกษมเขมโกเป็นพระสายวิปัสสนาธุระไม่ยึดติดแม้แต่สถานที่ ท่านได้ปฏิบัติธรรมณสุสานไตรลักษณ์ตลอดชนชีพ เป็นพระที่เป็นที่เคารพสักการะของคนในจังหวัดลำปางและทั่วประเทศ ท่านปฏิบัติศีลบริสุทธิ์ตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยไม่ยึดติดในกิเลสทั้งปวง ตามปกติแล้วหลวงพ่อเกษมท่านจะนั่งบำเพ็ญธรรมในที่กลางแจ้งไม่ว่าจะเป็นหน้าฝนหรือหน้าหนาวอากาศจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างใดท่านจะไม่หวั่นไหวไปกับมัน ดังเรื่องสมัยที่ท่านบำเพ็ญธรรมอุกฤษ หลวงพ่อท่านจะออกจากอาสมหรือกระท่อมที่ศาลาวังทาน ออกไปนั่งอยู่กลางแจ้งโดยไม่มีจีวรมีเพียงแต่สบงกับผ้าอังสะเท่านั้นท่ามกลางแสงแดดเดือนเมษายนที่จัดว่าร้อนแรง สามารถเผาผลาญผิวหนังของคนเราให้ไหม้เกรียมได้ แต่หลวงพ่อท่านก็สามารถนั่งอยู่อย่างนั้นเป็นเดือนๆ จนกระทั่งชาวบ้านที่ทราบข่าวคราวเกิดความเป็นห่วง หลายคนที่เห็นหลวงพ่อเป็นอย่างนั้นถึงกับกลั้นน้ำตาไม่ไหวปล่อยโฮออกมา หลายคนที่ไปซื้อร่มขนาดใหญ่มากางกั้น แต่นั่นไม่ใช่ความประสงค์ของหลวงพ่อท่านมักจะกล่าวว่า เมื่อมันร้อนเราก็อย่าไปร้อนตามมันเพียงเท่านั้น แม้ถึงหน้าฝนย่างเข้ามาหลวงพ่อเกษมท่านก็ยังคงดำเนินการประพฤติปฏิบัติธรรมกลางแจ้งเสมือนหน้าร้อนที่ผ่านมา เรื่องนี้เป็นที่หนักใจแก่ผู้ที่ได้ไปประสบพบเห็น แม้แต่ขณะที่ท่านฉันภัตตาหารหลวงพ่อก็ไม่เข้ามากระทำภัตกิจในอาสมหรือกระท่อมของท่าน ท่านฉันขณะที่น้ำฝนยังหล่นลงในบาตรของท่านแต่หลวงพ่อยังไม่หวั่นไหว มีหลายคนที่อดทนเห็นเหตุการณ์เป็นอย่างนั้นไม่ได้ นำความเข้าไปถามหลวงพ่อ หลวงพ่อมักจะตอบสั้นๆเพียงว่า เรากำลังสอบ ซึ่งคำว่าจะสอบของหลวงพ่อนั้นเป็นปริศนา ท่านจะสอบหรือทดสอบตัวของท่านหรือว่าท่านกำลังทดสอบขัดเกลาอาสวะกิเลสของท่านอยู่ไม่มีผู้ใดตอบได้ พอย่างเข้าเขตอากาศหนาว หลวงพ่อท่านยังคงบำเพ็ญตบะธรรมของท่านท่ามกลางแจ้งแม้ว่าอากาศจะหนาวเหน็บผู้คนธรรมดาอย่างเราๆท่านต้องหาผ้าห่มขนาดหนามาปกคลุมห่อร่างเพื่อกำจัดความหนาว แต่หลวงพ่อเกษมท่านกลับยังคงนั่งท่ามกลางสายหมอกที่เย็นยะเยือกอยู่อย่างนั้นในร่างของท่านมีเพียงผ้าสบงกับอังสะเท่านั้น เมื่อมีผู้คนถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อไม่หนาวหรือ ท่านก็มักจะตอบข้อถามทำนองเดียวกับผู้ที่ถามท่านครั้งก่อนๆว่า เมื่อมันหนาวเราก็อย่าไปหนาวตามมันเรากำลังสอบ เว็บไซต์พลังจิตได้โพสต์ไว้ว่าคุณบัญชาทำงานที่ธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่ นับถือหลวงพ่อเกษมมากๆเพื่อนเขาที่ทำงานที่เดียวกันเช่าเหรียญ5 รอบมา1 เหรียญ ปรากฏว่าเหรียญนั้นเก๊ ทั้งสองคนตัดสินใจว่าจะเดินทางไปทดสอบหลวงพ่อเกษมว่าท่านจะรู้หรือไม่ พอมีโอกาสได้เดินทางขึ้นไปจังหวัดลำปางไปที่สุสานไตรลักษณ์ ขณะนั้นมีคนนั่งคอยพบหลวงพ่อเกษมที่ศาลาจำนวนมาก แต่ครู่ต่อมามีศิษย์ของท่านคนหนึ่งเดินตรงมาที่ศาลาและถามขึ้นดังๆว่า ใครมาจากกรุงเทพ2 คนหลวงพ่อให้เขาพบ เขาทั้งสองคนแปลกใจและดีใจ พอทั้งสองเข้าไปกราบท่านก็ยื่นมือตรงมาพูดว่า เอาเหรียญออกมาสิ พอท่านรับมาก็พูดว่า เหรียญนี้เราไม่ได้เสก ถ้าศรัทธาจะมนให้ เอาติดตัวไปใช้ได้แต่ขายไม่ได้นะมันเก๊ พอท่านมนเสร็จก็ส่งคืนเจ้าของพร้อมกับบอกกลับไปได้ ทั้งสองก้มลงกราบปลาปลื้มปิติยิ่งนัก ทั้งที่ตั้งใจจะสอบภูมิครูบาเจ้าแท้ๆนอกจากญาณอย่างรู้ที่กลายเป็นเรื่องปกติแก่มหาชนแล้ว ปาฏิหาริย์จากพระเครื่องครูบาเจ้าทุกรุ่นที่ผ่านมน แม้เพียงมองหรือมนและภาวนาผ่านสายศีลก็ล้วนทรงฤทธิ์อิทธิคุณทั้งช่วยให้ปลอดภัยพ้นอันตรายทั้งเรียกทรัพย์เงินทองและเมตตาบารมี จนแม้ทุกวันนี้ ประสบการณ์จากบารมีคุณของครูบาเจ้าเกษมเขมโกก็ยังปรากฏอยู่ นับแต่สมัยจดจานใบลานกระดานชนวนจนถึงการผ่านเว็บไซต์ คุณแห่งพระอภิญญาคณาจารย์ท่านนี้ก็ยังมีปรากฏอยู่ แม้สังขารขันท่านจะละไว้ตั้งแต่ 15 มกราคม 2539 ย่ำค่ำ 19:40 น.คืนแรม 11 ค่ำตรงกับเดือน 2 สิริรวมชน 84 ชันษา มีพรรษา 63 แล้ว ก็ตาม และนั่นก็คือเรื่องราวของ อิทธิปาฏิหาริย์แห่งครูบาเกษม เขมโก ยอดอริยสงฆ์แห่งสุสานไตรลักษณ์ที่เราหยิบยกนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังในวันนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ สวัสดีครับ